วันเกิดวันตายมีได้วันเดียว แต่วันแก่วันเจ็บมีได้ทุกวัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ การดูแลพระภิกษุสามเณรอาพาธ นอกจากจะบำบัดรักษาโรค ทำให้พระภิกษุสามเณรบรรเทาทุกขเวทนาแล้ว ยังมีอานิสงส์ไปตัดรอนวิบากกรรมเก่าที่ผิดพลาดมาในอดีตให้ทุเลาลง พระภิกษุสามเณรผู้ปรารถนาความหลุดพ้น ก็ต้องอาศัยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รองรับการบำเพ็ญสมณธรรม เพื่อสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดมีความประสงค์จะปฏิบัติบำรุงเรา ขอให้ปฏิบัติบำรุงภิกษุอาพาธเถิด จึงขอเชิญยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน ร่วมสร้างบุญใหญ่ในโครงการถวายกองทุนรักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธ บูชาธรรมพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี เนื่องในวันธรรมชัย ซึ่งพิธีถวายกองทุนในครั้งนี้ จะจัดขึ้นในวันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 10 นาฬิกา ณ หน้ารัตนบัลลังก์ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ร่วมเป็นเจ้าของบุญอจินไตย ในกองทุนกิติมศักดิ์ กองทุนกิติมเสริม กองทุนกิติมสุข และกองทุนกิติมใส ให้บุญใหญ่ของการมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เจ้าหน้าที่หอฉันคุณยายอาจารย์ หรือผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หมายเลขโทรศัพท์ 083 540 5006 และ 082 700 6420